สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ผมก็จะมาขอขอบคุณ LINE เลยนะครับ ที่ทำให้ผมใช้ระยะเวลาในการรอคอยถึง หก เดือนนะครับ แล้วก็ทำให้ผม ได้เอาไอ้สิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมรอคอยเนี่ยเข้ามาร่วมกับเจ้าบอทที่ผมทำเตรียมเอาไว้ แล้วผมต้องการรอนะครับ แค่คลิกเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมรออะไรในกับ LINE นะครับใน หก เดือนเลยนะฮะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมันยาวนานมากนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าคนอื่น หก เดือนไม่แน่ใจว่ายาวหรือเปล่านะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมขอเท้าความย้อนกลับไปก่อนนะฮะก็คือว่า ผมเนี่ยอยู่กับ LINE ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แต่ผมมาทางสายสติกเกอร์ LINE แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ครั้งแรก ๆ เลยนะครับ จนมาถึงปัจจุบันก็ยัง เดินทางสายนี้อยู่ แต่ก่อนที่มันจะเข้ามาในที่แบบเพื่อนๆเห็นว่าผมอยู่ในเรื่องของเจ้า LINE Chatbot เนี่ย ก็คือว่าพอทาง LINE เปิดให้ฝั่ง นักพัฒนาได้เข้ามาใช้งานนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยลองกระโดดเข้ามาอยู่ในสายนี้บ้างลองมาทำอะไรพวกนี้บ้างนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ LINE ก็มีโครงการในระหว่างทางนะครับ LINE ก็มีโครงการหลายอย่างเลยที่ LINE ได้ออกมานะครับ แต่ผมก็ไม่เคยที่จะเข้าไปร่วมในโครงการตรงนี้เลยสักครั้งเดียวนะฮะ รู้สึกว่าผมว่าตอนนั้นผมคิดแต่ว่าผมคงไม่น่าจะมีเวลาที่จะเข้าไปร่วมโครงการอะไรของ LINE ได้เลย จนวันหนึ่งนะครับ ผมเห็นเพื่อนๆผมเองนะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวเองนะ ก็ได้เข้าไปร่วมกับโครงการ แล้วก็ได้มีสิทธิพิเศษอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีแคมเปญหลายๆเรื่องที่ขึ้นมานะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเค ลองบ้างแล้วกัน ในจังหวะที่ลองนะครับ พอผมเข้าไปเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย โหหกเดือนเลยเหรอเนี่ยในช่วงระหว่างทดลองนะครับ พอในระหว่างทดลอง หก เดือน โอเค ผมก็ลองดูก็ได้ ลองดูขำๆแล้วกันสนุกสนุกก็ลองส่ง แบบฟอร์มครับเข้าไปแล้วก็ มีอีเมลแจ้งเข้ามานะครับ ว่าให้ผมอยู่ในช่วงระหว่างทดลองนะ ทดลอง หก เดือนเลยนะครับ ผมรู้สึกโอ้โหมันไกลมากแล้ว หก เดือน ไม่เป็นไร หก เดือนก็ หก เดือนในระหว่างนั้นผมก็ทำเจ้าบอทเอาไว้ด้วย แล้วก็ในตอนนั้นคิดแต่ว่า ผมจำหน่ายสติกเกอร์นะครับ ผมก็อยากจะหาวิธีการก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันเร็ว แล้วก็ให้มันอยู่ ภายใต้ในมือถือเราหรือว่าอยู่ในเจ้า LINE Official Account เนี่ยนะครับ ให้มันอัปเดตข่าวสารอะไรเองในนี้เลย ผมก็คิดขั้นตอนในการทำหลายอย่างสลับไปสลับมาลองผิดลองถูกนะครับ จนวันหนึ่งนะฮะ พอมันเข้ามาถึง หก เดือนนะครับ พอเข้าเดือนที่ หก ผมก็ใจจดใจจ่อทุกวันนะครับว่าโอเค เดี๋ยววันที่หนึ่งนะครับเขาก็จะมีการแจ้งอีเมลเข้ามายังไงประมาณนั้นนะผมก็รอตั้งแต่วันที่หนึ่งนะก็รอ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  แล้วก็มีเมลมาจริงๆนะครับพอมีเมลเข้ามาจริงๆผมก็รีบเข้าไปดูนะฮะ ผมก็เจอข้อความแบบทำให้ผมรู้สึกว่ามันนอยมากแล้วก็เฟลไปเลยนะครับรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือทาง LINE แจ้งมาว่าผมไม่ผ่านกฎเกณฑ์นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่สิ ในสายเนี้ยเอ่อผม เรียกว่าผมอยู่มายาวนานมากดีกว่าแล้วมันจะไม่ผ่านเลยเหรออะไรเงี้ยผมก็ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาแจ้งระบุเอาไว้แล้วนะครับผมก็คิดว่าผมทำได้แล้วผมก็ ทำตามนั้นจริงๆแต่ก็ถูกเมลแจ้งมาผมก็แอบนอยนะครับบ่นในกลุ่มตัวเองสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วผ่านไปสักประมาณวันหรือสองวันเนี่ยนะประมาณนี้นะ ก็มีเมลแจ้งเข้ามาอีกทีนะครับ คราวนี้โอ้โหโลกเปลี่ยนสีเลยครับผมคราวนี้ LINE ก็ส่งเข้ามานะก็แจ้งเข้ามาบอกว่า ผมผ่านกฎเกณฑ์นะครับก็เหมือนประมาณว่าขออภัยที่ระบบเขาอาจจะตรวจสอบผิดพลาดอันนี้ผมก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ เอ่อไป โกรธหรืออะไรนะครับที่ว่า เอ่อส่งมาแจ้งบอกว่าเพราะระบบผิดพลาดตอนนั้นคือผมอยากจะถามด้วยว่าสาเหตุเพราะอะไรด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นแต่ผมยังไม่มีเวลาบอกแต่ผมก็เข้าใจในอีกมุมนึงนะครับว่าเออคนเราก็มีข้อผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่มันผิดพลาดกันได้นะครับ พอผมผ่านจุดนั้นมาได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมต้องการแค่เจ้าคลิกเดียวเลยนะครับคลิกเดียวของผมตรงนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวไปดูนะฮะใน LINE พอเราเข้ามาที่เจ้า LINE Official Account นะครับที่เกี่ยวกับของผมเองเลยอันนี้เป็นตัวจริงๆของผมเลยนะครับพอผมเข้ามาสมมุติว่าในกรณีที่ยังไม่เคยรู้จักกันเลยนะผมก็ส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บ เนี่ยนะครับตรงนี้คือหนึ่งจุดนะที่ผมอยากให้เห็นเลยนะครับว่าผมรอระยะเวลาหกเดือนเนี่ยเพื่อ แค่ว่าร้านค้าที่ได้รับอนุญาตนะครับ คนอื่นอาจจะมองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับหรือว่าคนที่เขาเคยได้มาแล้วเขาก็รู้สึกว่าธรรมดานะ แต่ผมเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่เคยร่วมโครงการอะไรจนผมมาได้ลองนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยผมมานึกไอเดียเนี่ยอย่างหนึ่งขึ้นนะตรงที่ว่าถ้าผมมีตาพวกนี้อยู่นะความน่าเชื่อถือมันจะสูงขึ้นมาทันทีแล้วด้วยระบบที่เป็น LINE Official Account ผมทำด้วยระบบที่เป็นระบบออโต้ขึ้นมาเนี่ย มันจะยิ่งเจ๋งไปกว่านี้อีกนะอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันจะดีกว่านี้อีกเยอะผมก็เลย ให้ดูนะครับว่าไอ้ที่ผมรอหกเดือนเนี่ยผมรอแค่หน้านี้หน้าเดียวนะเดี๋ยวนะผมคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ให้มันทำการลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เนี่ยครับผมรอแค่หน้านี้หน้าเดียวเลยนะฮะเพื่ออะไรรู้ป่ะครับเพื่อ คำนี้เลยนะครับตรงพอดีผมเพิ่ม wording เข้าไปเองตรงที่ว่าเปิดบริการมาแล้วเก้าปีนะครับจริงๆผมก็จะอยู่ไปเรื่อยๆให้รันเลขมันไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ผมต้องการแค่นี้ นี่จิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ ให้มันมีการขึ้นมาด้วยความน่าเชื่อถือนะครับ ก็คือมีการลงข่าวเข้าไปในของทาง LINE Today นะครับ ก็คือแค่ว่าให้ผมมี โอ้พอดีนี่เห็นมี กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วผมกดถูกใจ เองไปหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่ามีคนมากดให้อีก ประมาณนึง เออตอนนั้นแหละ ไม่เป็นไร ไอ้ถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่ากัน แต่ผมต้องการแค่นี้เอง แค่นี้จริงๆนะครับ คือว่าผมอยากให้มี เรื่องราวของผมเองนะครับ ถูกเก็บไว้ในนี้ แล้วผมก็จะเอาไอ้ลิงก์นี่แหละ มาเก็บเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองในบอร์ดเท่านั้นเองนะครับ ในแล้วนี่คือ หก เดือนที่ผมต้องการรอคอยนะครับ แค่นี้เองนะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าแค่นี้นะ แต่ความรู้สึกผมมันมันแบบมันมันภูมิใจ เออภูมิใจอะนะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆได้รู้จักผมมานะครับ ในเรื่องของสายนี้นะสติกเกอร์อะไรเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่าทุกคนในตอนนี้นะครับ ก็เห็นทางเพจผมแทบจะเรียกว่ายืนหนึ่งเรื่องของ การอัปเดตข่าวสารสติกเกอร์ฟรีนะครับ ผมก็ยังอยู่ยาวนานนะครับ บางทีบางร้านอะไรเงี้ยก็หลุดหายเลิกกันไปแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่เลิกนะครับ ผมยังเหนียวแน่นอยู่ในตรงนี้นะฮะ ไฮไลท์ของผมก็คือตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไปนะฮะพอผมกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ การอัปเดตข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะครับ ก็คือทุกวันอังคารนะครับ ในช่วง เก้าโมงนะ มันจะมีการอัปเดตสติกเกอร์ฟรี ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ใช่ทั่วประเทศทั่ว เอ่อจะเรียกว่าทั่วโลกก็ทั่วโลกนะ มันก็มีหลายประเทศที่อัปเดตในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะมีหลายประเทศเลยเหมือนในตามภาพที่ผมบอกเอ้ยที่ผมที่ผมให้ดูนะ ในหลักๆก็จะมีไทยญี่ปุ่น อินโดไต้หวันนะครับ ที่จะมี ตัวสติกเกอร์ฟรี ก็จะมีให้โหลดนะครับ เป็นแบบ วี พี เอ็น ก็สามารถเข้ามาอัปเดตข่าวสารในนี้ได้เลย โดยผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ผมเขียนโปรแกรม เสร็จไว้แล้วก็ปล่อยให้มันรันไปเองในตัว พอมันรันไปเองในตัวนะครับ ผมยังมีอีกหนึ่งอันนะฮะที่แบบว่า หลายๆท่านที่เข้ามาคอยติดตามก็คือตรงนี้ เป็นฟังก์ชันของสติกเกอร์ใหม่ที่เป็นแบบทางการนะครับ ทุกประเทศนะครับ จะมาอยู่ที่นี่พร้อมกันและอัปเดตพร้อมกัน ในช่วงวันเวลาที่ของใหม่ออกก็คือวันอังคารและวันพฤหัสช่วง แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมี ข่าวสารและอัปเดตตรงนี้ออกมาเองเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมทำเตรียมไว้แล้วก็ให้มัน run auto ออกมา โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะฮะต่อมานะครับ ในกิจกรรมของ LINE ในหนึ่งอาทิตย์นะครับ มันก็จะต้องมีอีกสองวันที่ทาง LINE ปล่อยก็คือ LINE จะปล่อยช่วงลดราคา ซึ่งลดราคาเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองประเภท ก็คือประเภทที่เป็นแบบโซนของไทยแล้วก็โซนของต่างประเทศ ในนี้ผมก็ทำตัวที่เป็นการอัปเดตสติกเกอร์ทั้งของไทยและต่างประเทศนะครับ ของต่างประเทศและไทยจะมีช่วงระยะเวลาของมันจะมี gap ของมันไว้ในการลดลดแค่ได้กี่นาทีกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำเป็นระบบของ การตรวจสอบของฝั่งที่เป็น อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพอมันหมดพอมันหมดเวลานะครับ มันก็จะหายสติกเกอร์ก็จะหายไปตามช่วงเวลาของทาง LINE กำหนดผมก็ตั้งการเขียนระบบเอาไว้ แล้วก็ให้มันนับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นโซนของโซนไทยก็สามารถคลิกเข้าไปดูว่ามีโปรโมชั่น หรือว่ามีสิ่งอะไรที่มันใหม่ๆ แล้วก็แนะนำขึ้นมานะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย ตรงนี้ผมก็ทำไว้โดยที่ผมไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว ผมทำแค่ครั้งเดียว ถัดมานะครับ ความเจ๋งของมันอีกอันนึงก็คือสิ่งที่เป็นของสติกเกอร์ที่เป็น สิบ coin นะครับ สิบ coin เนี่ยมันจะเป็นฝั่งของอินโดนะครับ จะมีแต่แค่อินโดเท่านั้นนะที่ขายใน rate rate เหรียญตรงนี้แค่นี้ประมาณนี้นะครับ แต่ความเจ๋งของมันตรงนี้ก็คือว่าในการเรียกขึ้นมาแต่ละครั้งนะครับ หน้าตามันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน แต่ผมจะทิ้งระยะเวลาของในการเรียกของมันเนี่ยจะอยู่ที่ rate ประมาณสัก ห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ ว่าถ้าผมคลิกอีกครั้งหนึ่งใน สิบ เหรียญเนี่ยมันจะโผล่มาที่ตรงไหนนะฮะ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมของทางผมเองก็คือ ถ้าเวลาที่มีโปรโมชั่นนะครับ จากผู้วาดนะครับ creator เนี่ยเข้ามาติดต่อ แล้วก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะครับ ผมก็จะให้ลูกค้าหรือทางผู้ที่อยู่ลูกเพจ ลูกเพจ หรือว่าในตัวที่เป็น สมาชิกในบอทเนี่ยนะครับ เข้ามาลงทะเบียนเพื่อลุ้นสติกเกอร์ฟรี หรือว่าธีมฟรี หรืออะไรก็ได้นะ ที่มันเป็นของฟรีเข้ามาในนี้นะครับ เพราะว่ามีผู้สนับสนุนใจดีเข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ ยังไม่พอนะครับ เรามีทั้งตรงแบบนี้แล้วเรายังต้องมีส่วนที่เป็นทางการขึ้นมาด้วยนะครับ นี่เลยก็คือส่วนที่ผมแบ่งออกมาเป็นสอง part นะครับ ก็คือ part ทางการและ part ที่เป็น creator นะครับ ก็จะแบ่งทั้งสติกเกอร์ธีมอีโมจิ รวมแม้กระทั่งว่าธีมต่างประเทศนะครับ ที่ในไทยไม่มีผมก็สามารถจับพวกนี้เก็บเอาไว้ให้นะครับ รวมไว้เป็นที่เดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาดูและอัปเดตข่าวสาร ตรงนี้ได้เลยว่ามีของใหม่อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ผมก็ในช่วงที่มันเปิดมาเนี่ย ผมก็ตั้งให้มัน run นิดนึงเนาะให้มันแบบมีการโหลดมีการหน่วงช่วงเวลานิดนึงเพื่อให้ได้เห็นนะครับ อันนี้ก็คือของต่างประเทศสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ก็วางจำหน่ายได้เหมือนกัน แล้วคราวนี้นะครับก็มีเพิ่มเจ้าเมโลดี้นะครับ เป็นเพลงเข้ามาก็เข้ามาอยู่ในเจ้าบอทเลย เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาว อ่าส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าตัวที่เป็น วี ไอ พี นะครับ ตรงนี้ผมจะเซตไว้เฉพาะที่เป็นบางกลุ่มที่เขาสามารถได้ระดับ วี ไอ พี สูงขึ้นไปก็จะเห็น list เมนูหน้าตาอีกหน้าตาหนึ่ง แต่พอดีว่าไอ้เครื่องนี้นะครับที่ผมกำลังทำการรีวิวเนี่ย ไม่ได้ถูกเซตไว้นะครับ มันก็เลยบอทมันก็เลยตอบว่าเสียใจด้วยนะคุณไม่ยังไม่ได้อยู่ในระดับ วี ไอ พี อันนี้คือการแบ่งเกรดของทางผมนิดนึงนะครับ ว่ามี กลุ่มไหนบ้างนะครับ ถัดมานะฮะก็คือมีหน้าสองหน้าสามนะครับ หน้าที่สองของผมก็คือนี่อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ แต่มันจะเป็นการนอกเรื่องนิดนึง ซึ่งผมเอาข่าวบันเทิงเนี่ยเข้ามาในนี้ ข่าวบันเทิงเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนอยู่ทุกวันนะครับ โดยที่ผมเขียน ข้อมูลแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ให้มันรัน ข่าวทุกวันนะครับ มีข่าวอัปเดตพอมาคลิกอีกทีนึงก็จะเห็นข่าวถัดไปนะครับ ที่ไม่ใช่ข่าว เดิมๆที่ทำไว้นะฮะมันรันของมันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีกขั้นอันนึงนะครับ ที่เขียนว่าวาดรูปอันนี้ก็เอาไว้ทำเป็นแบบวาดรูปเล่นนะครับ พอวาดรูปเล่นเสร็จก็ ส่ง ภาพที่เรา วาดตรงนี้นะครับออกมานะฮะ พอเราส่งออกมาเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยภาพเนี้ยก็สามารถที่จะเอาภาพนี้แชร์ออกไปให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ในการเขียนจากลายมือเรานี่เองนะบางครั้งนะอยากจะสนุกสนานก็เขียนไปวาดรูปไปหรืออยากจะ เอ่อพูดถึงอะไรก็แล้วแต่นะก็แชร์ออกไปได้เลย ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นแคตตาล็อกในการเลือก ที่ให้สามารถให้ลูกค้านะครับ เข้ามาเลือกหมวดหมู่ของตัวเองที่อยากจะได้เลยนะครับ ว่าอยากจะได้สติกเกอร์แบบไหน อยากจะสั่งซื้ออะไรก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้นะครับ ถัดมานะฮะ ในสิ่งที่ผมทำไว้ก็คือ ตัวที่เป็นการสะสมแต้ม อันนี้ก็จะเป็นการใช้เจ้า LINE Official Account ในส่วนของคูปองนะครับ เอาไว้ใช้ว่าสะสมได้เท่าไหร่แล้ว แล้วก็เอามาแลกสติกเกอร์ได้ อันนี้ก็เป็นอีกบริการหนึ่งของผมเองนะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับ ในการชำระเงินแน่นอนไม่ว่ามีการซื้อก็ต้องมีการ มีการขายมันก็ต้องมีคนซื้อใช่ป่ะครับ พอมีคนซื้อเนี่ยมันก็จะมีสองระบบที่ผมทำเอาไว้ในตัวของมันเองก็คือว่า เราเอา My Shop เข้ามาในเรื่องของการซื้อขาย ก็สามารถที่จะใช้บัตรเครดิตในการซื้อได้ด้วย หรือใครอยากที่จะใช้เจ้าบริการที่เป็นบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าพร้อมเพย์หรือว่าเป็น True Wallet นะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาเลือกดูเมนูต่างๆได้นะครับ แม้กระทั่งเลยนะฮะ โชว์เลขบัญชีขึ้นมานะครับ ว่ามีเลขบัญชีไหน สามารถที่จะคลิกแล้ว Copy หมายเลขบัญชี ไว้ได้เลยนะครับ พอเราได้หมายเลขบัญชีเนาะเราก็สามารถที่จะ Copy ไปเปิดบัญชีธนาคารนั้นขึ้นมาแล้วก็เอาเลขไปใส่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปคีย์ให้มากมายนะครับ หรือถ้าอยากจะเห็นเลขบัญชีนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเจ้าธนาคารได้เลยนะครับ พอคลิกไปเสร็จปุ๊บ เลขบัญชีก็จะส่งออกมาประมาณนี้เลย เขาก็สามารถที่จะ Copy ไปจ่ายตังค์ได้นะครับ หลังจากที่จ่ายเสร็จก็ ติดต่อคุยโอนเสร็จแล้วก็ผมก็ทำการส่ง ไอ้ส่วนถัดมานะครับ นี่ก็คือไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะฮะก็คือการ แจ้งตรงจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้กล่าวว่าที่จะเอามาเป็นเป็นการแจ้งเพื่อให้ สั่งซื้อด่วนนะ อันนี้ถอยลงก่อน ตรงนี้ไม่ใช่สั่งซื้อด่วนหรอก จริงๆผมตั้งใจที่จะเอามาให้เป็นการแจ้งเตือนว่า สมมติว่าเขาอยากได้บริการอะไร อันนี้จริงๆมันจะเป็นเรื่องของ วี ไอ พี แต่ผมวางตำแหน่งผิดในตอนแรก ซึ่งตรงนี้มันจะต้องอยู่ในกลุ่มของ วี ไอ พี ครับ เพื่อให้เขาได้เห็นบางอย่าง และเขาจะได้รับสิทธิพิเศษบางอย่างเข้ามา โดยใช้เจ้านี่แหละ เป็นตัวที่กำหนดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าถัดมาเลย นี่แน่ ส่วนหน้าถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อนะครับ ว่าผมมีช่องทางไหนบ้าง สามารถติดต่อเข้าไปช่องทางไหนบ้าง อยากจะไปอยู่ในกลุ่มตรงไหนบ้าง หรือแม้กระทั่งว่าอยากจะเข้าไปดูสินค้าและบริการ จากทาง LINE Official ของผมเองนะครับ ก็จะมีบริการอย่างอื่นอีกที่ไม่ใช่สติกเกอร์พ่วงเข้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นระบบของ My Shop นี่แหละ สามารถซื้อสั่งซื้อสั่งอของต่างๆ เข้าไปในตะกร้าได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นี่แหละครับ สิ่งที่ผมรอคอยใน หก เดือน เพื่อต้องการแค่นี้นะครับ นี่เลย แค่นี้แหละต้องการ หก เดือนแต่ผมก็ต้องใช้เวลาทำอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ ปั้นไปปั้นมาแล้วผมต้องการแค่นี้เอง แล้ววันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าผมภูมิใจแล้วก็ดีใจมากนะครับ แล้วต้องขอขอบคุณ LINE มากๆนะที่ support ผมมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็แม้กระทั่งว่าคนที่อยู่ในทาง LINE นะครับ หรือว่าทีมงาน staff ที่อยู่ทาง LINE นะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณที่เห็นในความสามารถของผมตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ทำให้ผมได้ดังใจที่ตัวเองต้องการเนาะ บอทมันจะดีไม่ดียังไงนะครับ อยู่ที่เราดีไซน์และออกแบบนะ ว่าไปตอบโจทย์กับผู้ใช้งานมากน้อยแค่ไหน และตัวเราภูมิใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าไปคิดมากว่าเราเก่งไม่เก่งนะครับ ขอแค่ว่าทำออกมาแล้ว เรามีความสุข คนใช้งานมีความสุข โอเค แค่นั้นพอตอบโจทย์ก็จบแล้ว อย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ ทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับ คนที่อยากจะเก่งขึ้นเรื่อยๆก็ฝึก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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งไปสักทางหนึ่งแหละ เอาสักทางที่เราชอบนะเราก็ทำไอ้เจ้า LINE OA เนี่ยมันทำได้ทุกเรื่องเลยนะ ไม่ใช่จะเรื่องแค่ว่าตัวอย่างอย่างที่ผมทำนะ มันทำได้หลายแบบเลย แต่เราแค่ไปคิดงานของเราออกมาทำ flow งานของเราออกมาแล้วเราก็ค่อยไปแก้ทีละจุดทีละจุดทีละจุดอยากได้อะไรก็ใส่ใส่เพิ่มเพิ่มไปเติมเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะยาวนานพอสมควรนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าภูมิใจแบบที่รู้สึกว่าติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเห็นผมมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ภูมิใจด้วยแล้วชอบในคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเลยกันนะครับ ยังไงก็จะหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่อัปเดตแล้วก็เรื่องราวต่างๆ ที่ทันสมัย เอามาให้เพื่อนๆได้รับทราบและได้รับรู้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะฮะที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งผู้ชมแล้วขอบคุณ LINE นะครับ แล้วขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าขอให้ทุกท่านได้มีสิ่งที่ดีๆ กลับมาเข้ามาในชีวิตแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ